เผยอาการล่าสุดปลาวาฬ ศรีพันวา หลังซิ่งเก๋งอัดเสาไฟฟ้าเจ็บสาหัส กรณีปลาวาฬ นายอิสระ นักธุรกิจหนุ่มไฮโซ และผู้บริหารโรงแรมศรีพันวาภูเก็ต ขับเก๋งเสียหลักแหกโค้ง พุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทาง บริเวณใกล้กับโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำบ่อ ถนนศักดิ์เดช ตำบลวิชิต อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต ได้รับบาดเจ็บสาหัส ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต และพักรักษาตัวอยู่ในห้อง ICU เมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมา เบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายวรสิทธิ์ขับรถเก๋งออกจากโรงแรมศรีพันวาภูเก็ต มุ่งหน้าจะเข้าตัวเมืองภูเก็ต เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งหักศอก รถเกิดเสียหลักหมุนและพาดเข้ากับเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างแรง ทำให้นายวรสิทธิ์ถูกแรงกระแทกจนถูกอัดติดอยู่ที่เบาะคนขับ ได้รับบาดเจ็บ ความคืบหน้าล่าสุดวันที่ 15 มีนาคม 64 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายวรสิทธิ์หรือปลาวาฬอาการดีขึ้นแล้ว แพทย์โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตทำการ TC สแกนสมอง ไม่พบเลือดคลั่งแต่อย่างใด ทั้งนี้หากไม่มีอาการข้างเคียงก็สามารถออกจากห้อง ICU ได้